วันนี้เราแวะมาหาพี่แป้งที่บ้านนะคะ พี่แป้งเนี่ยเป็นคนที่ดูแลพี่กิตนะคะ พี่กิตมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็ตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ เพราะว่าคุณกิตเนี่ยเขามีสองรอบแล้ว รอบครั้งแรกคือเขาเลือดในตาแตกแล้วหมอบอกว่าให้เก็บเงินไว้ประมาณเก้าหมื่นถึงแสนสองนะคะ
อืม
แล้วเขาก็ยังไม่ไม่พร้อมเรื่องเรื่องเงินน่ะเขาก็ลองกินทาร์เก็ตกินทาร์เก็ตสูตรของเขาก็คือกินมื้อเช้าสองเม็ดกลางวันหนึ่งเม็ดแล้วก็มื้อเย็นก่อนนอนอีกสองเม็ด แล้วเขากินอยู่ประมาณ สามสี่ วันเนี่ยตาเขาก็เริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นแล้วพอพอกินตอนนี้อัดยาอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะเขาก็จะปรับยาลงปรับยาเหลือแค่มื้อเช้าสองเย็นสองกลางวันไม่กินพอหลังจากสองอาทิตย์ที่สองแต่ยาดีขึ้นก็จะเหลือปรับเป็น มื้อเย็น สองเม็ดบางทีก็เม็ดหนึ่งแล้วแต่ไม่แน่ไม่นอนแต่ไปหาหมอแล้วคือเขาเป็นเรื่องเนี้ยอยู่สองครั้งแหละไปหาหมอแล้วคุณหมอบอกว่าดีใจมากเลือดในตาได้จางหายไปโดยที่เขาไม่ต้องเสียเงิน เก้าหมื่นถึงแสนสองเพราะเนื่องจากว่าเขาก็อายุเยอะแล้วใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์นะคะเขาก็ดีขึ้นแล้วจากนั้นหมอก็นัดอยู่ครั้งหนึ่งสามเดือนนะคะถึงให้ไปหาทีแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาทิ้งยาตัวนี้ไม่ได้ละตัวทาร์เก็ตเนี่ยเพราะมันเป็นยาบำรุงสายตาเนื่องจากว่าเขามีโรคประจำตัวของดวงตาที่เขาใส่เลนส์ใส่เลนส์จอตาด้วยอะไรด้วยแล้วก็ การดูแลดวงตาของเขาด้วยเพราะว่าถ้าเกิดคนไม่อยากเสียเงินแสนสองหรือเก้าหมื่นยังไงก็กินทาร์เก็ตกันนะคะค่ะ
ค่ะก็เป็นการการันตีได้นะคะจากผู้ดูแลโดยตรงเลยแล้วถ้าใครสนใจสินค้าหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ